เปลือกมันร่อนเองเลยจ้ะพี่น้อง ชิมค่ะ อืม อร่อยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนมาเฮ็ดสังขยาฟักทองนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนประกอบก็มีฟักทอง มีไข่ มีน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะวราพรใส่ แล้วก็มีกะทิ ใส่เกลือไปนิด แล้วก็ใบเตยสำหรับคั้นค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจ้ะ วราพรก็จะขยำเอ่อน้ำตาลใส่กับไข่นะทุกคน ให้มันละลายก่อนค่ะ มันใส่เลยค่ะ เขาก็ขยำแบบนี้ประมาณสัก สิบนาทีค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเราพรขยำกับใบเตยมาประมาณ สิบนาทีก็เป็นว่าไข่มันก็จะละเอียดละเอียดดีแล้วก็เข้ากับน้ำตาลนะ ที่ใส่คนลงไปด้วยกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะทุกคน ก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มากรองให้เนื้อมันละเอียดค่ะพี่น้อง ไม่ให้มันจะได้แบบสวยค่ะทุกคน พอกรองเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ฟักทองเลย ก็จะได้พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ ที่นี่ก็เอามานึ่งในซึ้งฮ้อนๆค่ะพี่น้อง วราพรตั้งไฟไว้แล้วเนาะ ทีนี้มันร้อนแล้วเราก็นึ่งไปจนกว่ามันจะสุกหรือประมาณ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ นาทีแล้วเราค่อยมาดูกันค่ะ ส่วนฝามันก็อยู่ด้านข้างค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอเค สังขยาฟักทองนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาตัดเป็นชิ้นกินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า ดูค่ะทุกคนน่ากินไหมเอ่ย ค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อสังขยาเนียน แล้วก็ฟักทองก็มันมากค่ะ